ศตวรรษที่ 21 ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีต่างๆ มีการพัฒนาไปอย่างก้าวไกล สื่อต่างๆ สามารถสัมผัสได้ด้วยปลายนิ้ว ผมเชื่อว่าการวาดรูปไม่ใช่พรสวรรค์เฉพาะบุคคลอีกต่อไป หากได้รับรูปแบบตัวอย่างเทคนิคที่หลากหลาย เหมาะสมกับตนเอง เด็กนักเรียนทุกคนสามารถวาดรูปได้ครับ สวัสดีครับ ผมนายตรีเพชร บำรุงจิตร ครูวิทยาฐานะชำนาญการ ครูผู้สอนวิชาทัศนศิลป์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนองครักษ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อเสนอขอรับรางวัลสพท OBEC Award ด้านวิชาการครูผู้สอนยอดเยี่ยม ดังต่อไปนี้ครับ
ข้าพเจ้า บรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2555 อายุราชการรวม 12 ปี ตลอดระยะเวลาที่รับราชการ ข้าพเจ้าไม่เคยขาดงาน และลากิจไม่เกิน2 ครั้งต่อภาคเรียน และมีชั่วโมงสอนที่รับผิดชอบครบตามที่กคศ.กำหนด ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน รายวิชาทัศนศิลป์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนองครักษ์จังหวัดนครนายก ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการงานโสตทัศนศึกษา โรงเรียนองครักษ์จังหวัดนครนายก ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการงานอาคารสถานที่ โรงเรียนองครักษ์จังหวัดนครนายก ได้รับมอบหมายและความไว้วางใจ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก ให้เป็นตัวแทนในการจัดนิทรรศการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคกลาง และภาคตะวันออกจังหวัดราชบุรี ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 มกราคม 2567 โดยข้าพเจ้าได้รับมอบหมายในการออกแบบจัดสร้างบูธนิทรรศการโดยการสร้างเองทั้งหมด จากทีมคุณครูสาขาวิชาชีพต่างๆ ในโรงเรียนองครักษ์ในการจัดสร้างบูธนิทรรศการนี้ขึ้นมาจนสำเร็จ ได้รับมอบหมายและความไว้วางใจจากผู้อำนวยการโรงเรียน ให้เป็นผู้ออกแบบจัดสร้าง บูนิทรรศการ แสดงผลงานทางวิชาการของนักเรียน ต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราช กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จทอดพระเนตรการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนมัธยมศึกษาในจังหวัดนครนายกอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ปฏิบัติหน้าที่ครูด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ มีความวิริยะอุตสาหะ มีความรับผิดชอบอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ ด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นความเป็นครู เป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี อารมณ์ร่าเริง มีทัศนคติที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน ร่วมกิจกรรมและวันสำคัญขององค์กรอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนระบอบประชาธิปไตย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยได้เยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน สร้างความเข้าใจและสัมพันธ์ อันดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน ทำให้เห็นสิ่งแวดล้อม และสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน เพื่อช่วยเหลือแก้ไขปัญหานักเรียน มุ่งสร้างให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข
Every summer we have fun. Every summer we are getting down. Every summer we are surfing around until the sun goes down. Everybody's gonna wild. Everybody's gonna be so young. All the beautiful girls are born, carrying us along.
มุ่งมั่นตั้งใจทำงานอุทิศเวลาให้กับราชการ ทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการ เอาใจใส่รักเมตตาต่อศิษย์เสมอภาคเหมือนกันทุกคน ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานให้เกียรติและยกย่องเพื่อนร่วมงาน มีความสามารถในการร่วมทำงานเป็นกลุ่มเป็นทั้งผู้นำที่ดีและผู้ตามที่ดีตามบริบทที่ได้รับ ส่งผลให้ข้าพเจ้าและนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลข้าราชการครูดีเด่น อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกประจำปี ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 ศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 จังหวัดราชบุรี ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 จังหวัดราชบุรี ข้าพเจ้าเสียสละเวลาสอนเพิ่มเติมให้กับนักเรียนนอกเวลาราชการอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการติวนักเรียนทำพอร์ตโฟลิโอฟรีในปีการศึกษา 2565 นักเรียนได้เข้าศึกษาต่อในสาขาวิชาศิลปะ คณะสถาปัตยกรรมสาขาสถาปัตยกรรมภายใน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะสารสนเทศสาขาออกแบบแอนิเมชัน มหาวิทยาลัยศิลปากร
ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ที่รับชมการนำเสนอของข้าพเจ้ามาณที่นี้ ขอขอบคุณครับ